ดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปลาหยังเฮ้ย ปลาหยัง <laughs> อลงกรณ์จ้า มาอีกแล้ว ว่าจะบ่มาเด้อพี่น้อง ว่าฝนตกก็เลยมา สิเข้าไปลุ้นเบิ่ง นี่บ่ เขาก็มาหลายล่ะพี่น้องนี่ มาฮอดนี่นาลาโมงครึ่ง เอ๊ะ 6 โมงครึ่งบ่ มาฮอดนี่ 6 โมงครึ่งพี่น้อง คณะเก่า บันเทิงศิลป์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนั้นก็ไปพู้น ศรีสะเกษแม่พี่น้อง มื้อนั้น นั่งรถจนว่าตั้งจักกิโลไปฮอดพู้น ทั้งพู้นก็หาม่วนอยู่ มีแต่เห็ด อันนี้ เห็ดถ่าน พี่น้อง สิหาได้บ่พี่น้อง พู้น ฝนฟ้าอากาศเทิงๆ พู้น แนมมาเด้อ นั่น เบิ่งโลด คือสิหมานอยู่มา นกฮ้องเป็นแซวๆ อยู่ อิ่มแล้วก็เตรียมตัวเคารพธงชาติได้
โอ้ เวนตะวันออก
เตรียมพร้อมเลย
ตะวันตกเฉียงใต้
อะไรตะวันตกเฉียงใต้
เข็มทิศ
เข็มทิศ วันนี้เอาเข็มทิศไปด้วยบ่
ใช่
เพราะว่ามันมืดเนาะ
ใช่
เบิ่งพี่น้อง เขามาคือเจ้าจินอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ อีหลีเหรอ เองไดบ่พร้าว
ข้าวอยู่พี่น้อง ข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าวก่อนเนาะ
ไปพี่น้อง เมื่อเขากินข้าวอยู่ กินโดนนะโพดข้าวกระเด็น ยายสอนย่างก่อนเลยแหละนี่ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> กินข้าวกินน้ำเด้อน้องเหลือพี่น้องเอ้ย โอ้ย ห้อยรองเท้าเขาไปแซวแล้วพี่น้องนี่ มา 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 ยายสอนย่านอันนี้ยุงกัดแก้ม ยุงมันหลาย เบิ่ง ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ส่ำกระดุมนี่พี่น้องจ๋า เห็ดขาว เปียกแห้งจังนาพี่น้อง สิแนมเห็นเห็ดบ่นี่พี่น้องจ๋า มืดก็มืด อู้ ฝนก็ทั้งฟ้าพุ้น พุ้นพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ย เทพบุตรเทวดาเอ้ย ขอเห็นในเถาะ ยังหานะ ก็แม่นคักเนาะ ต่อยหมวกแดงนี่
มันแตกอยู่เด้อล่ะ
แม่นบ่ล่ะ โอ้ย แกงแซ่บได้พี่น้อง ยายกรอน
โอ้ยกำลังเม็ดกระดุมเสือเองนี่เอาอยู่บ่
เอา
สองนี่
นี่เหรอ
คุณยายนี่
เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์เลยพี่น้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ซ้ำเฮ็ดเพาะก็กินไปเป็นอย่างเนาะพี่น้อง
จึบ
เห็ดขาว
นี่เห็นดูลูกมันเต็มเลยบ่สอน
ลูกเห็ดลูกเห็ดมาแม่นแม่เห็ด
หอมหอม
กันมีแต่ลูกมัน
นี่ซ้ำนี่
<laughs>
นี่ซ้ำนี่
โอ้ตายตายตาย
เด้ในตีนมันมีข้างหลังนี่
เบื่อโอ้มันเปื่อยแล้ว
ที่จะบ่มี
เห็ดกินได้อยู่ มึงก็ตื้อเสียนมาแล้วคอมเมนต์สีขาว เฮ็ดหยัง โอ้นี่แหละต้นขึ้นนี่แหละ
คอดเอง
ไป
พาไปเขมร
พี่น้อง ที่ก็เก็บเห็ดอันนี้ได้เนาะพี่น้อง
โอ้
เห็ดกำลังออกล่ะเห็ดจะได้นอนเอาบ่ล่ะ
นอนคาบ่นั่นนี่นี่นี่เต็มอยู่ลูกมันนี่
ลูกใหญ่แล้วลูกน้อย
ลูกน้อย
เฮ้ยเก็บเอาเก็บเอา
เออนี่เกียร์กำลังเอา
นี่มันกำลังออกนั่น นี่ กำลังออก
นี่แต่เห็ดเบื่ออีกล่ะพี่น้อง เห็ดกินไม่ได้ หกอีกแล้วพี่น้องหกอีกแล้วโอ้ย มีบอมีบอ เห็ดขมเห็ดเขิมก็บ่เห็นบ่ เห็นนักแหล่คนน่ะโอ้ย มันเด้นั่นบักคิงอะหมอแบด
โอ้ยหมอแบดมันก็บ่ค่อยเก่ง
แน่ เห็นบ่
เห็ดจ้าเห็ดกลมจะมาเกือบหอดดิ้นแล้ว
มันมาฟ้าวอีกแล้วบ่ ฟ้าวคัก
มาทางพี่มาทางพี่
โอ้ยพี่น้องบ่เห็นเห็ดพ่อดอกเลยแอวไปทางไหนแอว ก่อน มาพี่ติเดาแอวมาพี่ มาเล่นมาหัวอีกแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดมาท่านใดพ่อดอกอยู่นางมากครึ่งชั่วโมงเหรอ นำกลนกันอยู่นี่ล่ะ
โค้งบ่ โค้งซ้ายบ่
จะไปบันไดกับซางแต่จะไปหม่องหก ยังหาหยังล่ะนั่น ยังหากบหรือหาเอือง ไปเอาหอดหมอแบดมาเงี้ยงก็ไม่เห็น ก็มี นี่พี่น้องพี่น้อง แทนแทนแทน
ยังเห็นบ่นั่น
โอ้ยเถ่าสำยายสอนถือฝน
คุณยายเห็นเห็ด
เห็นเห็นเห็น นี่พี่น้องเห็ดอันนั้น โอ้ยขาด โอ้
คิดมันบ่เคลียร์
เห็ดแมงกินเหลือแมงกิน
เอากูก็เคี้ยวได้หันจะกิน
พี่น้อง หาสะสะ สงสัยเห็ดอันนี้ออกเนาะพี่น้องเนาะ
ผักโอ่งเราก็ไงเนาะ
ยายกรเคลียร์ได้อีกแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ดิฉัน
ใช่
นี่จะดอกของสีกินนี่
เออเคลียร์เบิ่ง เอ้าคือยังว่าหยังห้องกับตาเนี่ยล่ะนั่น โอ้ ตายซื่อๆเลยบัดนี้
นี่ บอก บ่เคลียร์
บ่เคลียร์แล้ว พี่น้อง ไป
อุ้ย
พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดแดงแล้ว งามหรือเปล่าจ้า ใส่กระตาตุ๊บ น้องเอานี่ ใบใหม่บ้าง
ที่ว่าที่บ้านมัน
กำลังงามๆไหมพี่น้อง ตุ้มๆเอง มีแค่นี้เองบ่
จักบ่ฮู้คือกันก็บ่ได้หาบ่
เออ เห็นอยู่แวบๆๆๆอยู่
เดี๋ยวมันเห็ดแดงไงเนาะ
แดงไงที่แอลกับแม่ก็ไปอู้กับมันดอก
ถ้ามันบานนะ ทอคออันนี้อุ้งมือเขาเลยแหละ
แม่น ขาวกับเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่มีหมู่
ยังบ่ชวนหมู่มานำแน่นี่ พี่น้อง
มาเด้อ หักมาทางพี่มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ นี่ยายได้ <laughs> พี่น้อง โอ้ย เขามามืดตื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย
มา มา มา
ถ้าสมมุติเห็ดบ่แดง เห็ดบ่ขาวนะ บ่เห็น มืดแฮง มาเข่งนี่หนทางนี่ เห็นดอกเดียว อยู่ผู้เดียว บ่อยากขึ้นรถไปนำบ่ เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ ดอกหนึ่งเด้อพี่ มันเป็นอีหลีบ่นี่ บ่นี่ เห็ดแดงนี่อยู่ไส ว่าบ่ได้ละก็ยังเห็นอยู่ <laughs> ข่อยเป็นบ้าเด้อพี่น้อง ข่อยเป็นบ้าแล้ว เห็ดเขียวๆก็มี แต่เพิ่นสิอยากขึ้นรถนำบ่นี่ เจ้าเป็นเปียกฝนแล้ว ขึ้นรถบ่ได้แล้วเด้อ เอาทิ้งดีกว่า หาดอกจูมดีกว่า นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาขึ้นรถนำกันเด้อ <laughs> เขาไข่เขียวเพิ่นถืกฝุ่นมูลเอแล เขี่ยไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ ไหวแท้เนาะ วันนี้วันหวยออก อาการมันก็เลยบอกว่ามัน <laughs> โอ๊ย หายอมเอ้ย ส้นอันนี้ ส้นต่อ พี่น้องกะเวะ กะเวะ กะเวะคือแปลว่าหยังแอวว่ามันมืดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแม่งอีหยัง เห็ดหยังล่ะแอว นี่
เห็ดเผิ้งตีนั่น
นะ
เอามาเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวขนาดเอาเสียมเซาะก่อน เห็ดเผิ้งจะได้คือสิเปื่อยๆ ฮะแอว
เอามาเบิ่งติล่ะ
นี่พี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องบอกแน่เบิ่ง มันมืด ยายสอนแน่บ่ฮู้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ก็แม่นอึดอยากนี่พี่น้องเอ้ย วันนี้ยังไม่ได้เห็ดเลยสักดอกเลย นั้นพี่น้องกะตาเพิ่นก็ มันมืดแฮงเลยพี่น้อง
เอ้ย กระดุมน้อย กระดุมน้อย
<laughs>
กระดุมน้อยน้อย โอ้ย กระป๋องเบียร์ใส่น้อนี่ เปิดออกสิ ขาวดีเนาะ งามดิ
นี่พี่น้อง ที่เอิ้นพี่น้อง พี่น้องเอิ้นหยังนี่สิน้อง มันกินได้บ่นี่ นี่ นี่ อุ้ย ภูมิใจเสนอ <laughs> ของยายสอนนะคะนี่ หัวหล่อตัวเนาะ มาหอดอันนี้ <laughs> พี่น้อง มาหอดหม่องรถแล้ว <laughs> ก็พอแต่ว่าคือแป้นๆ เพิ่นว่า ออกมา มาพ้อเห็ดหยังล่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งนี่ โอ้ย เฒ่าซ้ำเจ้าของแท้เนาะ ตายแล้ว ตายแล้ว ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง มันบ่มี กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆ อ้อมแขน อยู่พี้ เห็ดเบื่อพี่น้อง บ่มีซ้ำทั้งนั้นซ้ำเนาะ เอา เอามึงกระมานจุดตัวนี่เอแหละ
เห็ดเตี้ยมยังสองโล
บ่เฮ็ดหยัง
นี่บันนี้เห็ดลังแดนะแม่
อ๋อ จักดอกเธอ เออ อยากหัวดิ แม่งอีหยัง หือ <laughs> หำอมอม เห็ดอะไร เห็ดอะไรพี่น้องจ้า กินได้หรือเปล่าเนาะเก็บไปให้ยายกรดูดีกว่าเนาะ แทนแทนแทน พี่น้อง เอ้ยพี่น้องจ้าเอ้ย ขอจบคลิปอยู่บนนี้ด้วยจ้าพี่น้อง สุขูสุคน สมองสุบอน
เฮ็ดอะไรยายสอนนี่ กอใหญ่ยายสอนมานอยู่ตัวนี่
นี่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 พี่น้องว่าสิจบคลิปจะได้เห็นอีก
เออบอกดัง
โอ้ยเพิ่นว่าจบคลิปกันเด้อพี่น้องมาเห็นอีกพี่น้องเอ้ย
หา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 
เก็บใส่กระต่ายยายก่อนเด้อมันจะหมุน เก็บงามๆบอกให้เอาไอ้นี่กรองลองก็ไม่ยอมมาลองเลยพี่น้องก็เลยมองไม่เห็น
เห็นนี่นี่นี่พี่น้อง
บางสวยๆหน่อย
โอ้ยข่อยบ่เอามีดมาหยังดอก
ฝุ่นบ้างทั้งฝุ่นเอามือทั้งฝุ่น เออ โอ้ยเมื่อยดิพี่น้องจ้า เศร้าหาภาพมันมืดน้ำเลย
มันมืดพี่น้องก็บ่ได้เก็บใกล้เดี๋ยวอยู่น้ำรถนี่ล่ะ
มืดน้ำมานี่
คุณยายเฮ็ดกอบอกคุณยายเฮ็ดหยัง
ยายสอนบ่หูยายสอนเก็บมาให้ยายก่อนเบิ่ง ว่าจะออกไปพี่น้องเบิ่งทางนอก ใส่ใส่ ใส่ไป
กินแต่ลุย
13 นาทีละพี่น้อง แค่นี้นะจ้า คิดฮอด คิดถึงสุขูทุกคนสมองสบอนนะจ้าพี่น้องจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาติดตามคลิปยายสอนยายก้อนนะจ้าเด้อ จากใจจริงของคนเฒ่าสองเฒ่านะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย รักนะคิดถึงทุกคนนะ
จ้าจ้าจ้าบ๊ายบาย